ตะวันฉาย ปะทะ แฮ็กเกอร์ตี ก็ไม่รู้ว่าตั้งแต่ตอนไหนนะคะ ที่ haggerty เริ่มสนใจที่จะอยากชกกับตะวันฉายถึงขั้นออกมาประกาศ ในที่สาธารณะว่าอยากชกกับตะวันฉาย และนั่นก็ทำให้ตะวันฉายรู้สึกหงุดหงิด ตะวันฉายบอกว่า haggerty คงคิดว่าตะวันฉายเนี่ยอ่อนแอ และนั่นก็บอกได้ชัดๆเลยนะคะ ว่าตะวันฉายก็พร้อมจะสู้เหมือนกัน ก่อนหน้านี้ haggerty เคยชกในรุ่นฟลายเวทน้ำหนัก หกสิบเอ็ดจุดสอง กิโลกรัม แต่หลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับรถถังถึง สอง ครั้งไม่นานเขาก็ออกจากรุ่นฟลายเวทก่อนจะขยับขึ้นไปชกในรุ่นแบนตัมเวทน้ำหนัก หกสิบห้าจุดแปด กิโลกรัม และ haggerty ก็คว้าเข็มขัดแชมป์ทั้งคิกบ็อกซิ่งและมวยไทยมาได้ในเวลาเดียวกัน เก่งมากจริงๆคนคนนี้ ตอนนี้เขาดูเหมือนจะสนใจที่จะชกในรุ่นเฟเธอร์เวทซึ่งน้ำหนัก เจ็ดสิบจุดสาม กิโลกรัม เพื่อท้าชิงตำแหน่งกับตะวันฉาย ก็นะ ยิ่งเสี่ยงสูงมากเท่าไหร่ยิ่งได้ผลตอบแทนสูงมากเท่านั้นน่ะเนาะ และการเสี่ยงครั้งนี้สำหรับ haggerty คุ้มค่าอย่างแน่นอน ตะวันฉายชกให้กับ onefc มาประมาณ สาม ปีแล้ว และชกในรุ่นเฟเธอร์เวทมาตลอด บอกได้เลยว่าตะวันฉายได้เปรียบเพราะมีประสบการณ์การชกกับคนที่ตัวใหญ่กว่า haggerty และอีกอย่างโดยรวมๆแล้วตะวันฉายตัวสูงตัวใหญ่กว่า haggerty ด้วย ก็มองไม่เห็นนะคะว่า haggerty จะทำอะไรที่อาจสร้างปัญหาให้กับตะวันฉายได้ แต่คิดว่าตะวันฉายเนี่ยอาจสร้างแรงกดดันและทำให้ haggerty เนี่ยมีปัญหาได้ ถ้าการชกครั้งนี้เกิดขึ้นและ haggerty ชนะ เขาจะเป็นตำนานแน่นอน และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงยอมเสี่ยง เพราะถ้าไม่เสี่ยงก็ไม่ได้อะไร หากการชกเกิดขึ้นจริง haggerty จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นประมาณ เก้า กิโลกรัมจากน้ำหนักเริ่มต้นในรุ่นฟลายเวท การชกกับ haggerty สำหรับตะวันฉายมีแต่ความเสี่ยงและแทบไม่ได้อะไรเลยค่ะ หากตะวันฉายแพ้ก็จะมีคนออกมาพูดว่าแพ้ให้กับคนตัวเล็ก แต่หากตะวันฉายชนะก็จะมองกันว่าก็ชนะไง แล้วก็จะพูดกันว่าก็ควรจะชนะอยู่หรอกเพราะ haggerty ตัวเล็กกว่า ถ้าการต่อสู้ครั้งนี้เกิดขึ้นต้องสนุกมากแน่ๆ เพราะทั้งคู่คือแชมป์และทั้งคู่ต้องออกมาแสดงฝีมือลีลาบนสังเวียนเต็มที่แน่นอน การต่อสู้ครั้งนี้คิดว่าตะวันฉายได้เปรียบ เพราะตัวใหญ่กว่า และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมจึงมีการแบ่งรุ่นน้ำหนัก เพราะมันเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญมาก แต่ haggerty มีความมุ่งมั่นมาก ดังนั้นการต่อสู้ครั้งนี้จึงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับตะวันฉาย